สวัสดีครับผู้ชมที่เคารพรักทุกท่าน ขออนุญาตใส่นามแทนผู้ชมว่าพี่น้องคือเก่านะครับสิได้มีความอบอุ่นเป็นกันเอง ครับมื้อนี้ผมมาอยู่ที่บ้านหัวหนองเนาะพ่อเนาะ
ครับ
ครับบ้านหัวหนองครับผม ตำบลบึงสำโรงเนาะพ่อเนาะ
ครับ
อำเภอแก้งสนามนางจังหวัดนครราชสีมาครับผมครับก็สิเป็นคอกควายของพ่ออย่างน้อครับแนะนำตัวจักหน่อยเนี่ยพ่อ
เลยครับ
พ่ออย่างก็
เลยวัดวาปี
อ๋อเลยวัดวาปี ครับพี่น้องครับมื้อนี้พ่อ สิเปิดราคาเนาะพ่อเนาะ
ครับ
ครับ ก่อนที่สิเปิดราคาขออนุญาตถาม ที่ไปที่มาของคอกควายพ่อจักหน่อยเนาะพ่อเนาะ
ครับ
เลี้ยงมาแต่ดนไปนอครับ
เลี้ยงมาได้8 ปี
8 ปีแล้วเนาะครับเนาะเป็นควายสายใดก่อน
ครับ ควายมัน ไอ้พันธุ์พื้นบ้านครับ
อ๋อสายพื้นบ้านนี่แหละเนาะครับเนาะ
ครับครับ
ได้ทับโตดังโตหยังบ่
มันก็มีตัวดีแน่บ่ดีแน่แต่ว่าตัวดีก็มีอยู่มัน
อ๋อ
ก็ดีหมดนั่นแหละเธอแม่พันธุ์มันดี
ครับผม
แม่พันธุ์ดี
มาเมืองควายเฮาจักหน่อยเนาะพ่อเนาะ
ครับ
เลี้ยงมา
แม่พันธุ์ใหญ่อยู่
8 ปีแล้วที่พ่อ
ครับ7-8 ปีนั่นละ
7-8 ปีแล้ว ใส่แม่เข้าแม่รักแม่แรกครับพ่อ
แม่แรก ขายไปแล้วครับ
ขายไปแล้วเนาะ
นี่แม่สอง นี่แม่เฒ่าแม่สอง
อ๋อนี่แม่สอง
ครับ
แม่เฒ่าแม่สอง มีผู้จักตัวแล้วครับอยู่นี่
มีผูมีอยู่3 ตัวครับ
3 ตัว
แต่ว่าขายไปหลายตัวแล้วครับ
อ๋อปีนี้ขายไปจักตัวแล้วพ่อ
ขายไปปีนี้ขายไป2 ตัว3 ตัวครับ
อืม
ตัวผู้น้ำตัวแม่สอง
ครับ พ่อก็เลี้ยงแบบบ้านๆเนาะให้อยู่น้ำนี่ก็
ครับ
เป็นพื้น เป็นขี้ตมเนาะ
ครับ
ขี้ตม
เลี้ยงแบบอยู่คอกธรรมชาตินั่นแหละ
ครับกันนี่ก็
แบบพื้นบ้านนอกของเฮา
ถือว่ากันยุงกันหยังไปในตัวเนาะพ่อเนาะ
ครับ ครับ
ครับผมตอนนี้มีจักตัวก็พ่อ
แต่ยุ่ง ตอนนี้มี10 ตัวมี11 ตัวขายไปแล้วตัวหนึ่งไปวางอาทิตย์2 อาทิตย์นี่
โอ้เป็นตัวผู้หรือตัวแม่ล่ะปล่อยไป
ไปตัวแม่ครับ
โอ้ตัวแม่แม่สาวบ่ครับ
แม่ สาวน้อยควายประมาณปีกว่าๆแหละครับ
อ๋อเพิ่นให้เท่าใดล่ะครับตอนนั้น
ให้ 36,000
อ๋อให้36,000เนาะครับเนาะ
ครับ
อืม
ควายก็บ่ใหญ่ปานใดดอกก็ควายก็รุ่นเล่านี่ละนี่แหละ
อ๋อรุ่นราวนี่เนาะครับเดี๋ยวนี้ควายก็สิราคาดีแน่เนาะพ่อเนาะ
ซ้ำนี่แหละ ครับ ครับครับ
ก็พอได้นี่เนาะ บัดนี้มื้อนี้สิมีเปิดตัวใดเนาะพ่อ
เปิด ก็จะเปิดตัวบัก โตดใหญ่ละ
โอ้บักตัวใหญ่พุ่นเนาะครับเนาะ
ครับครับตัวโตดใหญ่นี่
อ๋อได้ครับตัวใหญ่ตัวพุ่นเด้อครับ อายุเท่าไหร่แล้วพ่อ
2 ปี 5 เดือนครับ
2 ปีกับ 5 เดือนเนาะ
ครับ
ทับแล้วเนาะทับได้แล้ว
ทับได้ลูกแล้วลูกก็มี
ใส่แล้วลูกเขา
เนี่ยนี่นาเพเวตัวหนึ่ง
อ๋
รุ่นตัวหนึ่งนั่น
อตัวน้อยรุ่นน้อยรุ่นนี้เนาะ
ตัวกลาง ครับรุ่นน้องครับ
ครับรุ่นน้องครับพี่ละสองตัว
ที่นี่มันก็มาทับที่นี่ก็มาทับ อีโตนี่ทองนี่ใกล้จะออกบ่เกินอาทิตย์นี่ก็จะออกแล้วนี่
อ๋อนี่ก็ทับ
ทับหมดเลยนี่แม่มันก็ทับ
ครับ
เบิดนี่ทองเบิดเลยหมู่นี่
ทับหมดแล้ว
ครับ
ตอนนี้ วันนี้ก็สิปล่อยออกเนาะวันนี้เนาะ
ครับ
ครับ
มันได้หนอได้แนวแล้วที่นี่ก็ตัวผู้ก็มีไว้แนวแล้วที่นี่จะเอาพ่อมันออก
ส่วนสูงเท่าไหร่พ่อ
สูง60ครับ
160เนาะ
ครับ
160นะครับเด้อพี่น้องก็สามารถเอาไปเปลี่ยนแบบว่าคุ้มฝูงเนาะพ่อเนาะ
ครับครับ
เพื่อป้องกันบ่ให้เลือดชิดเนาะ
ครับ
ครับก็มาได้พอตัวใหม่ไป
ก็จะเอา
ส่วนสูงก็ได้เนาะ160ติพ่อ
ครับครับ 160
โอ้ ครับส่วนสูงถือว่าได้เด้อครับ160ผมก็บ่ได้ เบิ่งโตนะครับเด้อเพราะว่าควายเขาก็สิ ก็คือเข้าคอกแล้วเนาะพ่อเนาะ
ครับครับ
เข้าคอกแล้วคอกสภาพคอกก็เป็นจังที่พี่น้องเห็นนะครับมันสิโลมคัก ก็คือคงสิบ่สะดวกที่สิให้เมืองโตคักนะครับคันพี่น้องสนใจจังใดก็ให้มาเมืองโตเนาะเนาะพ่อเนาะ
ครับ ครับครับ
ครับให้มาเมืองโตจริงพี่ละเนาะมักบ่มักจังใดก็มาถามกันเมืองเนาะพ่อเนาะ
ครับ
พอมีเบอร์โทรบ่
เบอร์โทรก็อยู่กับเขาได้
เดี๋ยวผมสิให้เบอร์ไว้ในท้ายชื่อคลิปเด้อครับเด้อพี่น้องลองค้นหาเมือง
ครับ
ครับ พอเปิดไว้เท่าไหร่
อันใด เปิด
ตัวโตด
ตัวเปิด ประมาณ
ห้องไว้เท่าไหร่
58ครับ
อ๋อห้องไว้58ต่อรองได้บ่เนาะพ่อ58นี่หรือว่าขาดแล้ว
ได้อยู่ก็บ่ได้ นี่ดอกก็จิตมีผ่อนให้กันอยู่ดอก
อ๋อพ่อก็สิต่อรองได้อยู่เนาะพ่อเนาะ
ก็เว้าเผื่อต่อพันละ
ห้องไว้เพื่อต่อแล้ว
ครับ
ครับผมพี่น้องสนใจก็เข้ามาเด้อครับเด้อ
ครับ
ครับจังหน่อยก็โอกาสก็คาดว่าตลาดก็สิเปิดแล้วเนาะพ่อเนาะใกล้สิเปิดแล้วเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำแล้วพี่น้องก็ฟ้าวมาเก็บไปกักตุนไว้นะครับควายผู้จังใดก็ได้เอาไว้เป็นพอคุ้มฝูงเพื่ออนาคตมันสิราคาขึ้นบ่ได้ราคานี้
ครับครับ
พ่อขอบคุณครับพ่อ
ครับผม
พ่อครับ
ครับ
ช่องเก้าชนะจนต้องขอขอบคุณพ่อหลายๆเด้อครับเด้อ
ครับครับ
ที่ได้มา แบ่งปันประสบการณ์มาเปิดคอกควายให้พี่น้อง FC ของช่องเก้าชนะจนได้เยี่ยมชมได้เข้าถึงข้อมูล ก็ขอให้พ่อขายควายได้เนาะพ่อเนาะ
ครับ
ครับให้เป็นไปตามเป้าพี่น้องที่สนใจก็ติดต่อเข้ามาได้ครับ ราคาก็พ่อบอกว่าสามารถต่อรองได้เนาะพ่อเนาะ
ครับ
ครับผมก็ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์ให้กับช่องเก้าชนะจนคือเก่านะครับเนาะฝากกดติดตามเพื่อรอรับชมคลิปใหม่ๆว่า ช่องเก้าชนะจนสิพาพี่น้องไปเยี่ยมชมคอกใดหรือว่าฟาร์มใดอีกครับผม สุดท้ายอีหลีก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ ขอบคุณครับพ่อสวัส
ขอบคุณครับ
ดีครับ